วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชี ขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์ พระพุทธมณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงส่งพระสุทนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝน ถวายที่พระเศียร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานชุกชี ทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ชุบพระสุคนในโถแก้ว และทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานชุกชี ทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญพระมหาสังเพชรน้อย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับพระมหาสังเพชรน้อย แล้วสงที่พระเศียร แล้วพระราชทานน้ำสังนคร แก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กับทรงพระสุราย น้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พรมเบิก แว่นเวียนเทียนครบสามรอบ และเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ และเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในวันเริ่มต้นฤดูเป็นประจำทุกปี โดยพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่ง และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เครื่องทรงทั้งสามฤดูมีสภาพชำรุด ยากแก่การซ่อมแซมบูรณะให้สวยงามเหมือนเช่นในอดีต ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีมหามงคล ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ ห้าสิบ กรมธนารักษ์ในฐานะผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาเครื่องทรง ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดสร้างเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรสามฤดู ชุดใหม่แทนเครื่องทรงชุดเดิม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสดังกล่าว โดยเครื่องทรงชุดใหม่นี้เป็นชุดที่ใช้ในพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงในปัจจุบัน